แฟนคลับดีใจ ลิซ่าไลฟ์สดคนเดียว ฉลอง 7 ปีแบล็คพิงค์ นั่งเปิดเหม่งคุยกับแฟนคลับ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับชาว Blink ของลิซ่า ที่วันนี้เธอมานั่งไลฟ์อยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีจีซูหรือโรเซ่มานั่งอยู่ด้วย ซึ่งเป็นการพูดคุยแบบสบายๆในภาษาไทยบ้านเรา ที่สำคัญวันนี้ลิซ่ามาในลุคสุดชิลเป็นอย่างมาก ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวสวมแว่นตา แถมยังทำผมเปิดเหม่งให้ทุกคนได้ชมกัน เป็นลุคที่ดูน่ารักน่ารักใสๆตามสไตล์ของลิซ่านั่นเอง โดยในช่วงแรกสาวลิซ่าก็แอบถูกแฟนคลับแซวเล็กน้อย โดยมีการถามถึงลิซ่าว่าพูดไทยได้ไหม แต่ลิซ่าเองก็ตอบกลับมาด้วยความน่ารัก โดยเธอบอกว่าพูดได้ค่ะ แต่ก็แอบมีการใส่สำเนียงฝรั่งพูดไม่ชัดแบบกวนๆ หยอกล้อกับแฟนคลับอีกด้วย
พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ค่ะ <laughs> พูดไทยได้ค่ะ <laughs> โอเค พูดไทยโหยพูดไทย ที่เปิดไลฟ์วันนี้ก็คืออยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะ มาฉลอง 7 ปีเนาะมาฉลอง 7 ปี Blackpink ก็เลยอยากจะมา คุยกับ Blink ซะหน่อย เพราะว่าหนูไม่เคย คุยแบบกับ Blink แบบคนเดียวเลยไลฟ์คนเดียวไม่เคย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเขินอ่ะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรอ่ะ ก็เลยไม่เคยได้มีโอกาสหรือได้ลอง เปิดคนเดียว ก็จะแบบเปิดกับโรเซ่หรือไม่ก็พี่จีซูตลอดแต่ว่า ค่ะ วันนี้ก็ ถือโอกาสครบรอบ 7 ปี Blackpink ก็เลยอ่ะ ลองหน่อยก็ได้ <laughs> ก็ขอบคุณพี่บิงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่แบบ คอยเป็นกำลังใจมาให้ตลอด แล้วก็ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วย คือไปไหน ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายภาษาไทย <laughs> แบบทุกประเทศเลยแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ย คือมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะใจชื้นเหรอ ชื่นใจ เหรอเขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบ คือเราอยู่บนเวที ซึ่งบางที ก็อยากจะบอกว่า คือมันทัวร์บ่อย คือดีใจอยู่แล้วที่ได้เจอ Blink ทุกๆประเทศ คือดีใจดีใจอยู่แล้ว แต่ บางทีมันก็แบบ condition เราแบบ energy เรามันยังแบบไม่มา get ป่ะ แต่แบบพอได้เห็นแบบ ป้ายภาษาไทย <laughs> ทุกประเทศเลย <laughs> มันเลยแบบเฮ้อ เออ ฮึดคือมันฮึดสู้แล้วก็แบบ คือไม่ว่าจะไปประเทศไหนคือ Blink ทุกๆประเทศน่ารักมากๆแบบเขา enjoy มากๆแล้วพอหนูได้เห็นทุกคน enjoy หนูก็ enjoy ด้วย หนูก็ เริ่มมี energy ขึ้นก็คือจะบอกว่า ไม่ว่า Blink จะทำอะไรคือหนูเห็นหมดแล้วก็ มันเป็นกำลังใจให้หนูจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ ทุกคน คอยเขียนให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ต้องกินกระทิงแดง <laughs> อยากจะบอกว่าหนูแอบกินอยู่นะ <laughs> แต่หนูกินไม่ทั้งหมดนะหนูกินนิดเดียว Yeah, I just before show I still
ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของการไลฟ์สดเพียงลำพังของลิซ่าที่อยากจะขอบคุณแฟนๆที่ให้การติดตามและสนับสนุนมาโดยตลอดระยะเวลา 7 ปีของ BlackPink นั่นเอง